1โอเค มาละศึกดวลครั้งนี้นัดล้างตาครับ <laughs> อากาศสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็นัดสุดท้ายแล้วเจ้านกกับเจ้าไก่อันนี้ เจ้ากันเขาไปเปลี่ยนชื่อไปนะกันสดนี่เขาเป็นกันสดกับอีกคนหนึ่งคือเจ้านก พร้อม พร้อม พร้อมได้กด เขาจะขอดวลกันเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> กันสดกับเจ้านก พร้อมไหมเอ่ย อ้าวยังไม่มีคนตอบ พร้อมกันพร้อมยัง กันพร้อมยัง เดี๋ยวรอก่อนนะรอกันบอกพร้อมก่อน อาจจะพากเป็นครั้งสุดท้ายศึกดวลครั้งนี้ ตัดสิน2 ใน 3การสดมันชื่อการสดไม่ใช่กันสด ไม่ใช่นะการสด การพร้อม กันพร้อมยัง กันพร้อมยัง พร้อมได้กดเลยนะ ศึกนัดสุดท้ายนัดล้างตา2 ใน 3ว่าใครชนะคือชนะเลยรอบนี้ กดเลยนะ กดเลยนะ3มีนับถอยหลังกัน2 1ไป เรียบร้อยครับ วันนี้ การสดขอแก้มือครับการสด วันนี้เราจะมีการสดกับเจ้านก มาการสด ขอแก้มือ จะเป็นยังไง นี่เข้าไปครับงัดหัว นี่เข้าไปครับงัดหัวระวัง ส่วนเจ้านก เอาวะ มาแล้ว นี่ วิ่งมาแล้วครับ จังหวะนี้โอ้โห มาตรงกลาง ใครจะได้หัวแรก เอาละครับยิงไปก่อนครับ เจ้านกอัดไปแล้วโอ้โหเกือบครับเกือบ เจ้ากัน <laughs> กันสดแบบโดนอัดตัวไป2 เม็ดนี่แบบขอพัมยาก่อนเลยตอนนี้ เอาละ มาเจอกันนี่อัดหัวไม่ติด งั้นหัวไม่ติด ไม่ติดหัวนะครับ พันยา โอ้โหไม่ติด ให้วอเจ้านกมายันนี่เลย อุ้ยอุ้ยเจ้ากันใจเย็น เจ้านกบอกอัดหัวไม่ได้อัดตัวเลยละกันครับ โหเจ้านกยังไม่มีบาดแผลเลยครับตอนนี้ เอาละฮะเจ้านกดูเชิงกระโดดมายิงยิงยิง มาแล้วเจ้านกมาแล้วอ้อมหลังมาแล้วอุ้ยไม่ติด หันหลังยิง อัดตัวไปโอ้ย ตอนนี้การสดรู้สึกว่าจะเจ็บหนักแล้วฮะตอนนี้ยาก็หมด โอ้โหไม่ติดฮะ งั้นโอ้โหเจ้า การสดจะไม่รอดแล้วฮะตอนนี้การสด เจ้านกแบบไร้บาดแผลขีดข่วนเลยตอนนี้ โอ้การสดจะต้องเซฟแล้วตอนนี้ ต้องติดหัวให้ได้แล้วฮะจังหวะนี้โอ้โห สังหารไปครับ โดนเจ้านก อัดตัวแตก <laughs> เกาะหายเลยทีเดียว มา ตอนนี้เจ้ากันสดเขาจะจัดการยังไงกับเจ้านก ซื้อเกาะสองหมวก ซื้อเห็ดมาด้วยรอบนี้ ส่วนเจ้านกซื้อเกาะสามแล้วครับ นี่ แต่เจ้ากันก็บอกว่า งัดหัวตั้งไอ้วอ หัวตั้งไอ้วอ อ๋อ มา วันนี้นัดล้างตาของเจ้า กันบอกรอบนี้คือศึกซิงที่หนึ่ง อ๋อ เอาอะ กันสดบอกขอซ้อมมือแป๊บหนึ่งมาแล้วนี่ โอ้โห เอ้ยเอาตัวก็ได้ บอกไม่เอาหัวแล้วเอาตัวก็ได้ เมื่อกี้สอย ไปทีหนึ่งเคนเหมือนเคนเหลืองจะโดนสอยไปทีหนึ่ง ฮะเจ้านกครับเจ้านกบอก ไม่หงไม่หัวแล้วอัดตัวเลยแล้วกันง่ายดี นี่โอ้โห หัวแตกเลย เอาอะ กันสด งัดไม้เด็ดยิงหัวแตกไปละ รอบนี้ลูกซองครับ มาเจ้านกก็ลูกซองเหมือนกันเอาวะ ซองยาวทั้งคู่ แต่เหมือนว่า กันสดจะไม่มีตังค์ซื้อเกาะสาม <laughs> ซื้อที่ซ่อมเกาะแทน นี่ยิง นี่เอาวะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ลุ้นกันหน่อย ว่าใครจะแพ้ใครชนะ ศึกครั้งนี้ โอ้โหอีเสิร์ตเหรอไม่เอาลูกซองเหรอลูกซองมาลูกซองมาอัดตัวไปโอ้โห เอาไปดิอัดหัวไม่ติด อ้อมอ้อมอ้อมกันบอกอ้อมมาก่อน ขอซ่อมเกาะก่อน พันยาด้วย เหมือนเจ้านกก็จะโดนเจ็บหนักจุกเหมือนกันขอพันยาก่อน มาฮะ เราบอกขอเคลียร์ ไอวอลแป๊บนี่ เป็นไงล่ะ เจ้านกเห็ดกันสดกันสดขอมุมดีๆงัดหัวอีเสิร์ตงัดหัวหน่อยขอมุมดีๆ ขอมุมไม่ดี ไกลๆงี้งัดหัวหน่อยไม่ติดหัวนะครับ อัดตัวไป มาแล้วมาแล้วนี่จังหวะนี้ ลูกซองโอ้โหเกือบไม่ทันครับไอวอลโอ้โหไปก่อนเลยครับ 2-1 ครับส่วนของการสด ตอนนี้เจ้านกรู้สึกว่า XM8 ไหมโอ้ยังครับยังไม่เล่น XM8 โอ้นึกว่าจะ FM8 มาดูกันสดก่อนตอนนี้ คนพาหาแม่ <laughs> กันสดก็ยังใช้สเต็ปเดิมครับ ยิงนัดแล้วก็ตั้งไอวอลยิงนัดตั้งไอวอล กันสดวิ่งเข้ามาแล้ว เห็นเจ้านกวิ่งกลางมาแล้วส่วนกันสดก็วิ่งกลางมาเหมือนกัน เจอกันแน่ครับ งัดหัวไปไม่ติดนะครับ กันสดว่าไงฝากลูกซองมาหันหลัง ไม่เจอครับ ส่วนเจ้านกกระโดดไปนู่น มาเจอเจ้านก โอ้โหไม่ ยิงหัวไม่ติดครับรีบตั้งไอวอลปิดปั๊มยาด่วนครับตอนนี้ ส่วนเจ้านกครับเจ้านกบอกโหชิวๆเลย <laughs> ไอวอลได้4ลูกเหรอ มัน3ลูกไม่ใช่เหรอไอวอล ทำไมเจ้านกวางไอวอลได้4อันวะ <laughs> ไอวอลมันที่จริงมันต้องวางได้3ไม่ใช่เหรอแต่เจ้านกวางได้4อุ้ยเจ้านกเจ็บ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ เจ้านกบอกผ่อนลำก่อนนะ เกือบเป็นแล้วล่ะเมื่อกี้ ยากล่องสุดท้ายด้วยเจ้านก เจ้ากันก็ยาหมดครับตอนนี้ใช้ได้อย่างเดียวคือเห็ดครับเห็ดที่ซื้อมาโอ้โหไป1ตับโอ้โหเกือบจังหวะนี้ใครดีใครได้ใครดีใครได้ บอกเลยจังหวะนี้ใครดีใครได้ เอา ยิงกันครับเจ้านกโอ้โห เจ้ากันไม่เจ้านกยิงก่อนเจ้ากัน ไม่รอดฮะ นี่2-2แล้วโอ้โหคู่นี้สูสีเจ้านกจะเล่น XM8 ไหมเนี่ย อ๋อยังนะฮะยังไม่เล่นนะครับ อ้าวจะซื้อซองควงมาทำไม ตัวเองก็ถืออยู่สงสัยลืมนะ ส่วนเจ้ากันสดก็ ซื้อซองควงเหมือนเดิมแต่ตังค์หมดได้แค่เกาะ2ตอนนี้ เอา มา ศึกนี้จะเป็นยังไงต่อครับ เจอกันแล้วประจันหน้ากันแล้วมาเอาวะเจ้ากันโดดงัดมาแล้ว ไอ้เจ้านกโดดงัดมาเจ้ากันบอกส่วนไปนัดหนึ่งเข้าหัวเม็ดหนึ่ง จังหวะนี้แหละโอ้โหเจ้านกถึงกับโอ้โหหมวกแตกเลยทีเดียวครับ เจ้านกขอ บังปั๊มยา2กล่องนี้หมดไปแล้วครับเจ้านก นกเขียไอวอลเรียบร้อยออกมา หาเจ้ากันก่อน เจ้ากันเห็นแล้วอ้อมหลังมา เจ้ากันควักทองมายิงเข้าไปโดนเป็นทองไม่โดน โดดไปหันหลังมายิงเข้าไปครับโอ้โห สุดยอด กันสดของเรา เมื่อกี้เจ้านกเจ็บหนักเลย ยิงหมวกแตกไปเลยแล้วเมื่อกี้ แต่โชคยังดีที่ยังไม่ล้มนะฮะ บ่า ตอนนี้เจ้านกบอกไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ซองควงลูกกระสุนไม่พอยิงจริงๆ <laughs> นกบอกลูกซองยาวเลยละกัน ส่วน กันสดก็ขอเหมือนเดิมครับ ซองควง เน้นงัดหัว ไป อันนี้จังหวะนี้จะทำยังไงกันเอ่ย กันสดหามุมนี่ไงเจอแล้วงัดหัวอีเสิร์ตไปก่อนไม่ติดอัดตัวไปก่อน มาแล้วสองยาวโอ้โห โอ้โห เอาว่าสเต็ปมันอยู่ที่สเต็ปจริงๆครับตอนนี้โอ้โห ต่อให้ซองยาวมายังไงก็ไม่รอด กันสดจะเล่นซองยาวหรือไม่เอ่ย โหเล่นครับรอบนี้เล่นส่วนเจ้านกอะ เจ้านกน่าจะ XM8 ปะเนี่ย เจ้านกเล่น XM8 แล้วไม่ไหวแล้วครับ โอ้ไม่ใช่ MP5 เฟื่อโคภาคก็ไม่ไหวเหมือนกันนะหาวแล้ว <laughs> ช่วงเวลาตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว คนภาคก็หาวแล้วเหมือนกันครับ เอาวะ MP5 กับลูกซอง เจ้านกบอกโอ้โห หัวแตกเลยครับ เจ้านกบอกไม่ได้ยิงเลยสักนัดเลยโหเจ้ากันงัดมาหัวแตกเลย สกอร์นำ5-2โอ้โหวันนี้ เหมือน กันสดจะเขาจะแบบมาดีวันนี้เขามาดีเขามาเหนือสงสัยซ้อมมือมาดี เจ้านกนี่แบบ ไม่มีสิทธิ์เลยมาแล้วครับ XM8 ที่ต้องการที่รอคอย มาแล้วครับเจ้านก เดี๋ยวขอดูเจ้านกหน่อย XM8 จะเป็นยังไงบ้าง จะสู้ลูกซองไฟลูกซองควงได้ไหม มาลุ้นกัน เจ้านกบอก มันอยู่ที่ฝีมือมันไม่ได้อยู่ที่ปืนโอ้วะ เอาวะ เจ้ากันบอกนกบอกยิงก่อนเลยระยะไกลนี้ยิงก่อนเลยเจ็บไปดิเจ็บไปเจ็บไปนกบอกจะชาร์จเหรอชาร์จเหรอชาร์จได้นะเจ้ากันบอกไม่ไหวไม่ไหว ปั๊มยาก่อน เอาไงเอาไง รอเจ้านกเจ้ากันปั๊มยานะฮะ น่าจะหมดไป2หลอด2กล่อง เหมือนว่ากันสดของเราเดินหาอยู่มองหา เจ้านกว่าอยู่มุมไหน แต่เขาเจอปุ๊บแล้วเขาจะ นี่เคลียร์ในส่วนของ ไอวอล <laughs> มาครับมาครับ <coughs> โอ้ย เสียงเริ่มไม่มีละ เจ้านกจะเอายังไง XM8 เข้าไปชาร์จเลยไหม กระโดดลบไหม ยิงไปแล้วโอ้โห เจ้านกบอกพันยาก่อนครับตอนนี้ ไม่ไหว มาแล้ว เจ้านกยิงไปก่อนเลย XM8 นี่ไง ออกมา เห็นแล้ว ยิงไปก่อนเลยไอวอลไวเหลือเกินยิงไม่ทันนะครับ เอาไงเอาไง เอาไง ยิงไปก่อนครับ โอ้โหหัวแตกเลยครับเจออีเซิร์ต โอ้โหนัดนี้ สุดท้ายแล้วครับสุดท้าย6-2มา ถ้ารอบนี้กันสดชนะคือชนะเลยฮะ <laughs> เจ้านก วันนี้อาจจะยังไม่ได้ซ้อมฝีมือแต่นี้คือศึกครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับคู่นี้ครับ2ใน3ครับ <laughs> นี่คือครั้งสุดท้าย เอาละครับมาแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครับเจ้านก อุ๊ยลูกซอง เจ้านกเอาไงตั้งหลักก่อนครับตอนนี้ขอตั้งหลักก่อนวิ่งมาตั้งหลักถือลูกซองมาหันมาไม่เจอ หันมาไม่เจอยิงไปก่อนแต่ไม่เจอครับ ส่วนเจ้ากัน วิ่งสวนกันมา อ้าว วิ่งสวนกัน <laughs> ไม่เห็นกันนะครับวิ่งสวนกัน เอาละครับ เจ้ากันอ้อมเห็นแล้วจะ ยิงไปครับโอ้โหเจ็บอยู่เหมือนกันครับเจ้านกหลังหักได้เมื่อกี้ โอ้โหไอ้วอบังหน้าก่อน โอ้โหเจ้านกบอก ขอรีก่อนขอรีเลือดก่อนแป๊บนึง โอ้โห มาพร้อมเจ้านกพร้อม นี่ยิงไปก่อนไม่โดนนะฮะ ไอ้วอไวเกินครับเจ้านก ไอ้เจ้ากัน โหเอาละครับเจ้ากันเล่น Desert แล้วครับตอนนี้ มาแล้วฮะวิ่งสวนกันไปโอ้โหลูกซองเอาไงเอาไงโอ้โหไม่ทันนะฮะเอาไง โอ้โหไม่ทันนะครับไม่ทัน เอาวิ่งสวนกันอีกแล้ว โอ้โหไม่ทันครับส่วนเจ้ากันเขายิงไม่ทันเหมือนกันตั้งไอ้วอล มาแล้ว โอ้โห เอาละฮะศึกครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายของ เจ้ากันฮะชนะกันสด ชื่อการสดเปลี่ยนชื่อเป็นการสดไปละ <laughs> ศึกครั้งนี้คือเป็นฝ่ายของ เจ้ากันนะเจ้ากันชนะสกอร์2-2 ใน 3ชนะ2 ใน 3ก็ถือว่าโอเคชนะแหละ แล้วคงไม่มีดวลแล้ว ถ้าใครชอบคลิปดวลอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้เดี๋ยวไปหาคู่ใหม่ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับโอเย่